Hello สวัสดีครับ สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ ทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับพี่จะมาสอนน้องๆครับเกี่ยวกับความน่าจะเป็นต่ออีก part หนึ่งครับ หลังจากครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนแค่เบื้องต้นเกี่ยวกับความน่าจะเป็นใช่ไหมครับเนาะแล้วก็มีโจทย์ลักษณะต่างๆ แต่วันนี้ครับเราจะมาดูคุณสมบัติของความน่าจะเป็น แล้วก็โจทย์ที่รายละเอียดมี detail เยอะมากขึ้นเนาะถ้าใครครับยังไม่มีเอกสารครับก็ดาวน์โหลดได้เลยนะครับทั้งใน YouTube ครับใน YouTube ดาวน์โหลดที่ลิงก์ข้างล่างส่วนใน Facebook ครับดาวน์โหลดได้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยเนาะโอเคนะครับอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับทุกคนไปลุยกันครับ มาวันนี้นะครับเราจะมาลุยถึงกฎที่สำคัญของความน่าจะเป็นนะครับทีนี้กฎของความน่าจะเป็นเนี่ยหน้าตาคล้ายๆกับคุณสมบัติของเซตเลยจริงปะแค่เปลี่ยนจากอีตัว มีเพิ่มตัว p ขึ้นมานะครับความอีตอนเรื่องเซตเนี่ยนะครับเราจะมีแค่ A union B แบบนี้ใช่ปะโอเคปะ เอานี้มาใช้ด้วยทุกคนครับสัญลักษณ์ union เนี่ยสัญลักษณ์ union ตัวนี้ครับ ในทางเซตก็คือรวมกันใช่ไหมครับแต่ในทางตรรกศาสตร์ใช้คำว่า union ใช้คำว่าหรือ ในเรื่องความน่าจะเป็นที่หยิบเอามาใช้เนี่ยแทนคำว่าหรือครับ หรือคืออย่างใดอย่างหนึ่งโอเคปะส่วนนะครับ intersect ในทางเซตคือร่วมกันนะครับหรือว่าและจริงไหมครับงั้นในทางความน่าจะเป็นเมื่อหยิบมาก็จะแทนคำว่าและครับทุกคน สำหรับ intersect เนาะ โอเคไหมงั้นเหตุการณ์ที่จะเกิด A หรือเหตุการณ์ B ก็คือ ความน่าจะเป็นที่เกิดเหตุการณ์ A โอเคไหมบวกด้วยความน่าจะเป็นที่เกิดเหตุการณ์ B และลบออกเหตุการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นทั้งคู่ทั้ง A และ B แบบนี้โอเคป่ะ Union แทนคำว่าหรือนะครับส่วน intersect แทนคำว่าและโอเคป่ะเอามาใช้ประโยชน์ได้ด้วยนะครับเผื่อบางโจทย์บางกรณีเนี่ยมันใช้นะครับจะได้แบบหาสะดวกขึ้นหาได้รวดเร็วขึ้นเนาะ ถ้าเกิดเป็น3เหตุการณ์นะครับก็ใช้สูตรเหมือน3เซต union กันเลยโอเคป่ะนะครับพี่ขอไม่พูดแล้วนะอันนี้น้องๆน่าจะจำได้แล้วล่ะนะครับถ้าใครจำไม่ได้หรืออยากทบทวนเรื่องเซตครับไปดูที่ช่อง YouTube พี่หรือได้ดูที่เพจนี้ได้เลยไปไล่ดูครับเรื่องเซตพี่สอนไว้ทุกเรื่องครับทั้ง Union Intersect เรียบร้อยเลยไปไล่ดูได้เลยเนาะนะครับ ข้อที่3ครับสำคัญมากๆถ้าไปเจอ complement complement นี่คืออยู่นอก A จริงไหมเมื่ออยู่นอก A แสดงว่าถ้าใช้ในทางความน่าจะเป็นก็คืออะไรครับ ความน่าจะเป็นที่จะไม่เกิดเหตุการณ์ A โอเคป่ะอันนี้เนาะพี่เขียนโน้ตข้างๆนะครับก็คือไม่เกิด A เนาะ ไม่เกิดเหตุการณ์ A นั่นเองฉะนั้นความน่าจะเป็นเรารู้แล้วมันมีค่าได้ไม่เกิน1งั้นความน่าจะเป็นที่จะไม่เกิดเหตุการณ์ A ก็คือเอา1ครับไปลบออกความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ A นั่นเองโอเคป่ะนะครับส่วนข้อที่4ครับทุกคนความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ A ลบ B A ลบ B คืออะไรครับเกิดเหตุการณ์ A คือในถ้าเรื่องเซตเนี่ยก็คืออยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B ใช่ป่ะถ้าในทางความน่าจะเป็นนี่คืออะไรครับเกิดเหตุการณ์ A แต่ไม่เกิดเหตุการณ์ B โอเคป่ะ เขียนนิดนึงนะ ดูข้างๆนิดนึงครับว่า เกิด A แต่ไม่เกิด B เนาะเกิด A นะครับพี่ลบนิดนึงนะครับ เกิด A นะครับแต่ไม่เกิด B เกิด A นะครับไม่เกิด B ครับ โอเคปะเกิด A แต่ไม่เกิด B นะครับซึ่งในเรื่องเซตเนี่ยเรารู้แล้วถ้าไปเจอ ลบแบบนี้พี่สอนว่าไงนะถ้าใครเรียนกับพี่จะรู้ว่าพี่สอนพูดว่าหักลบตบหลังจริงปะหักลบนี้แล้วเปลี่ยนให้เป็น intersect แล้วตบตัวหลังคือใส่มันก็จะหัวโนกลายเป็น complement โอเคปะหักลบตบหลังโอเคเนาะหักลบตบหลังนะครับโอเคซึ่งมันคืออะไรครับมันคือเหตุการณ์ ที่ความน่าจะเป็นที่เกิดเหตุการณ์ A ลบออกเหตุการณ์ที่จะเกิด A และ B นั่นเองโอเคปะเกิด A แต่ไม่เกิด B อธิบายด้วยแผนภาพก็ได้ทุกคนแบบนี้ข้อที่4แบบนี้เนาะ โจทย์ต้องการเกิดเหตุการณ์ A อันนี้เป็น A เนาะอันนี้เป็น B นะครับโจทย์ต้องการเกิดเหตุการณ์ A แต่ไม่เกิดเหตุการณ์ B ทุกคนก็ตรงนี้จริงปะ งั้นน้องก็เอาวง A ครับเห็นปะวง A ไปลบออกอีเสี้ยวตรงนี้ทุกคนเสี้ยวที่มัน intersect กันเห็นปะก็จะเกิดเหตุการณ์ A อย่างเดียวแหละโอเคเนาะนะครับข้อที่5ครับความน่าจะเป็นที่จะไม่เกิดเหตุการณ์ A และไม่เกิดเหตุการณ์ B ถ้าดึง complement ออกคุณสมบัติของ complement คืออะไรครับพอดึงออกปุ๊บข้างในจะกลายเปลี่ยนเป็น union ที่จาก intersect เปลี่ยนเป็น union จาก union เปลี่ยนเป็น intersect โอเคไหมงั้นความน่าจะเป็นที่จะไม่เกิดเหตุการณ์ A หรือ B ก็คือเอา1ครับไปลบออกความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ A หรือ B นั่นเองโอเคว่าอันนี้ใช้ความรู้เรื่องเซตมาช่วยด้วยเนาะจะทำให้เราเนี่ยคิดได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะทีนี้ตัวอย่างข้างล่างครับมาฝึกนะครับหรือว่าทบทวนความรู้นิดหนึ่งนะครับเขาบอกว่าให้ A กับ B เป็นเหตุการณ์ใดๆเลยโดยที่ความน่าจะเป็นที่เกิดเหตุการณ์ A ครับเป็น 0.5 เหตุการณ์ B ก็คือ 0.6 โอเคเนาะและความน่าจะเป็นที่จะเกิดไม่เกิดเหตุการณ์ A และไม่เกิดเหตุการณ์ B เป็น 0.2 นะครับ 0.2 ได้มา โจทย์ต้องการอยากจะทราบว่านะครับความน่าจะเป็นที่เกิด A และ B เท่ากับเท่าไหร่ โอเคเนาะทีนี้เราเริ่มจากเงื่อนไขกันเลยเริ่มจากเงื่อนไขตรงที่พี่ไฮไลท์สีแดงครับเรารู้ว่านะครับความน่าจะเป็นนะครับที่จะไม่เกิดเหตุการณ์ A และไม่เกิดเหตุการณ์ B เนาะเราสามารถดึง complement ออกได้มันคืออะไรครับความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ A หรือ B แล้วก็ complement จริงปะโอเคเนาะโอเคเนาะซึ่งมันคืออะไรตัวนี้ครับตัวนี้มันก็คือ 1 จริงไหมลบความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ A หรือ B โอเคเนาะนะครับแล้วเราแทนค่ากลับลงไปความน่าจะเป็นที่เกิดเหตุการณ์ ที่จะไม่เกิดเหตุการณ์ A และไม่เกิดเหตุการณ์ B คือเท่าไหร่ครับ 0.2 แทนค่ากลับเข้าไปเนาะโอเคป่ะ 0.2 เนาะเพราะตรงนี้ก็คือตรงที่พี่ไฮไลท์สีแดงนั่นเองทุกคนเนี่ยตรงนี้ จริงป่ะสีแดงนั่นเองเนาะแสดงว่าความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ A หรือเหตุการณ์ B เนาะก็เอา1ลบไปลบออกจาก 0.2 จริงไหมครับก็ได้ 0.8 โอเคได้มาแว้น 0.8 ได้มาแล้วครับทุกคน อ่ะทีนี้ต่อครับพี่แบ่งเส้นข้างๆเนาะเขาโจทย์ต้องการอยากทราบอะไรครับความน่าจะเกณฑ์ความน่าจะเป็นที่เกิดเหตุการณ์ A และ B จริงไหมครับเราก็เข้าสูตรเลยตอนนี้เรามีอะไรบ้างเรามี A หรือ B จริงไหมครับเราเข้าสูตรเลยครับจาก นะครับจากสูตรของเซตจริงไหม union เนาะเท่ากับ PA นะครับบวกกับ PB ลบออก P intersect A intersect กับ B นะครับแทนค่าลงไปทุกคน 0.8 PA คือ 0.5 PB 0.6 ทีนี้เราจะหาได้แล้วจริงปะน้องก็ไปแก้สมการหา A intersect กับ B อารมณ์เหมือนทำเซตเลยทุกคนแค่เปลี่ยน field เพิ่มตัว P มาเป็นความน่าจะเป็นนะทุกคนไปคิดเลขนะเดี๋ยวจะได้ครับเดี๋ยวจะได้เท่าไหร่เนี่ย 0.3 ครับทุกคนเดี๋ยวนะครับ A intersect B นะครับจะได้ 0.3 จบโอเคปะ 0.3 เลยนะครับแบบนี้ไม่ยากใช่ไหมครับไม่ยากเนาะนะครับโอเคทีนี้ครับมาดูรายละเอียด detail ของความน่าจะเป็นอีกเหมือนกันที่บางทีนะเหตุการณ์เนี่ยมันอาจจะเกิดซ้ำกัน มีวิธีการนับยังไงให้ง่ายนะครับเงื่อนไขก็คือนะครับ เป็นการทดลองหรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำกันสมมติพี่เกิดให้เกิดเป็น n ครั้งแล้วกันโอเคปะในการทดลองแต่ละครั้งเนี่ยเป็นอิสระต่อกันหมายความว่าอะไรครับเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ได้เกิดต่อกันนะ อิสระกันคือไม่ได้เกิดต่อกันโอเคปะ ก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยอะจริงไหม ทีนี้แต่ละครั้งเนี่ยของการทดลองจะมี2เหตุการณ์ครับคือเหตุการณ์ที่สำเร็จหรือว่าเหตุการณ์ที่เราต้องการที่โจทย์ต้องการหรือเหตุการณ์ที่ไม่สำเร็จหรือเหตุการณ์ที่เราไม่ได้ต้องการมันโอเคไหมโอเคเนาะให้ P ครับแทนเหตุการณ์ที่มันสำเร็จหรือเราต้องการโอเคป่ะ P นะ P ตัวแรกนะครับ P นะครับแทนเหตุการณ์ที่สำเร็จ ส่วน Q พี่ให้แทนเหตุการณ์ที่มันไม่สำเร็จในเมื่อ Q แทนเหตุการณ์ที่มันไม่สำเร็จงั้น Q คือเท่าไหร่ครับ1ลบออก P โอเคป่ะมีค่าเท่ากับเท่านี้เนาะทีนี้ถ้ามีเงื่อนไขครบ3ข้อก็คือ1เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่เกิดซ้ำกัน2คือเป็นเหตุการณ์ที่เป็นอิสระต่อกันคือไม่ได้เกิดต่อกันไม่ได้เชื่อมโยงกันและ3ก็คือเกิดเหตุการณ์ที่สำเร็จแล้วก็เหตุการณ์ที่ไม่สำเร็จ ถ้านะครับเกิดเป็นสูตรขึ้นมาทุกคนถ้าการทดลองทั้งหมดมี n ครั้งความน่าจะเป็นเหตุการณ์ครับที่ทำให้เราต้องการเกิดขึ้น k ครั้งโอเคปะสมมุติเนาะมีการสมมุติเราต้องการ มีลูก5คนเห็นไหมความน่าจะเป็นที่เราต้องการลูกชาย2คนอะไรแบบนี้โอเคไหมเขาเลยบอกว่าถ้าการทดลองทั้งหมดมี n ครั้งความน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เราสนใจหรือเราต้องการหรือโจทย์ต้องการนั่นเองเกิดขึ้น k ครั้งเรามีสูตรการคำนวณครับก็คือ n เลือกมา p เราไม่รู้หรอกเหตุการณ์อันไหนเกิดก่อนเกิดหลังจริงไหมn มีทั้งหมด n เหตุการณ์ น่าสนใจ k ครั้งก็ n เลือกมา k โอเคไหม แล้วก็นะครับไปคูณกับนะคูณติดกันคือคูณกันนะคูณกับเหตุการณ์ p คือเหตุการณ์ที่เราสำเร็จยกกำลัง k มันสำเร็จ k ยกกำลัง k เอานะครับแล้วก็คูณกับความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่เป็นไงครับ ไม่เกิดหรือเราไม่ต้องการไม่สำเร็จก็เอา n ไปลบออก q จริงปะ โอเคปะ นะครับไม่งงนะไม่งงนะครับยกกำลัง n ลบ k โอเคเนาะไม่งงนะครับหรือ EQ ตัวนี้ทุกคน มันก็คืออะไรนั่นเองครับ1ลบ p นั่นเอง เพราะเราเป็นเหตุการณ์ที่เราไม่สนใจ โอเคปะนะครับโอเคเนาะอันดับแรก n นะครับ การทดลองทั้งหมด n ครั้ง k ครั้งคือเลือกมาจากสิ่งเราสนใจหรือสิ่งเราต้องการให้มันสำเร็จก็ n เลือกมา k นะครับเสร็จแล้วเอาความน่าจะเป็นที่มันสำเร็จเนี่ยยกกำลัง k โอเคปะเพราะต้องการให้มันสำเร็จ k ครั้งนะครับเสร็จแล้วคูณกับความน่าจะเป็นที่มันไม่เกิดเหตุการณ์นั้นหรือไม่สำเร็จยกกำลัง n ลบ k โอเคไหมนะครับอ่ะมาดูตัวอย่างครับเพื่อให้น้องเห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้น พี่ยกตัวอย่างแบบตัวอย่างที่4นะครับเขาบอกว่าความน่าจะเป็นที่พี่เทมพี่เองนะครับจะยิงธนูเข้าเป้าในแต่ละครั้งเนี่ยเป็น 0.6 ครับ ยิงธนูเข้าเป้า เข้าเป้าแต่ละครั้งนะครับเป็น 0.6 ทุกคนครับแสดงว่าไม่เข้าเท่าไหร่ครับถ้าเข้าเป้า 0.6 แสดงว่าไม่เข้าเท่าไหร่ ไม่เข้าก็ต้องเป็น1ลบ 0.6 เหลือ 0.4 โอเคป่ะอันนี้คือไม่เข้า เพราะว่าความน่าจะเป็นของพี่ที่จะยิงเข้าเป็น 0.6 ไงปรากฏว่าให้ยิง 5 ครั้งครับยิงไป 5 ครั้งจงหาความน่าจะเป็นที่พี่เนี่ยจะยิงธนูเข้าเป้าอย่างน้อย 4 ครั้ง อย่างน้อย 4 ครั้งนะครับ ทดลอง 5 ครั้งเนาะ ความน่าจะเป็นที่พี่ยิงเข้าเป้าอย่างน้อย 4 ครั้งครับ อย่างน้อย 4 ครั้งนะแสดงว่าอะไรครับต้องการอย่างน้อย 4 ครั้งคือ 4 ครั้งขึ้นไป อาจจะเข้าเป้าทั้ง 4 ครั้งเลยหรือเข้าเป้าแม่งทุกครั้งเลยก็ได้จริงไหมอย่างน้อย 4 ครั้งอันพี่แยกคิดแบบนี้นะครับอาจจะเข้าเป้า 4 ครั้งเลยนะครับเข้า 4 ครั้งเลย จริงปะหรืออีกกรณีหนึ่งคือเข้า 5 ครั้งเลยเข้าเป้า 5 ครั้งเลยโอเคปะ ถ้าเข้าเป้า 4 ครั้งเรายิงหมดกี่ครั้งครับยิงหมด 5 ครั้ง 5 ครั้งนี้เปรียบเสมือนสูตรก็คือ n นะครับก็เท่าไหร่ครับ 5 เลือกมาเข้าเป้า 4 จริงไหม ความน่าจะเป็นที่เราจะเข้าเป้าเท่าไหร่ครับ 0.6 งั้น 0.6 เราต้องการเข้าเป้า 4 นะ 0.6 ยกกำลัง 4 แล้วก็คูณกับ 0.4 คือเหตุการณ์ที่ไม่เข้าโอเคปะยกกำลัง 1 โอเคปะ5ลบ1ก็ 4 ไงโอเคไหมข้อสังเกตคือตรงนี้ต้องรวมกันเป็นจำนวนครั้งนะ คือ 5 โอเคไหม อ่ะอีกเหตุการณ์หนึ่ง อาจจะเข้าเป้า 5 ครั้งเลยก็ได้ก็ 5 เลือกมา 5 เลยครับเข้าเป้า 5 นะครับแล้วก็ 0.6 ยกกำลัง 5 จริงไหม ส่วน 0.4 ยกกำลัง 0 หรือ 1 นั่นเองทีนี้ 2 เหตุการณ์นี้ทุกคนเข้าเป้า 4 กับเข้าเป้า 5 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดต่อกันไหม เป็นคนละกรณีเป็นเหตุการณ์ที่ไม่เกิดต่อกันต้องเอามาทำอะไรกันครับบวกกันจริงปะ โอเคเนาะแยก ทีละกรณีนะอ่ะน้องก็ไปคิดเลขต่อนะครับเดี๋ยวน้องไปคิดเลขนะครับฝั่งซ้ายพี่คิดเลขให้เสร็จสับเลยจะได้ 0.2592 เลขมันไม่ค่อยสวยงามมาทุกคน ฝั่งหลังได้ 0.07776 ครับเดี๋ยวน้องไปรวมเทอมนะครับเดี๋ยวรวมเสร็จสับแล้วสิริรวมนะครับจะได้ 0.33 นะครับ696อันนี้คือความน่าจะเป็นที่พี่จะยิงเข้าเป้าอย่างน้อย 4 ครั้ง แบบนี้เนาะโอเคเนาะไม่งงนะถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับไม่ get พี่อธิบายเร็วไปนะครับหรือว่ายังไม่เคลียร์นะ inbox มาถามพี่เลยหรือจะคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับทั้งใน YouTube และใน Facebook ครับคอมเมนต์ได้เลยนะครับพี่จะมาตอบอย่างแน่นอนนะครับโอเคนะครับมาดูฝึกพลังยุทธครับเรียนกับพี่ทุกครั้งก่อนจากกันครับต้องมีฝึกพลังยุทธอย่างแน่นอนนะครับมาดูข้อนี้ข้อที่1ข้อที่1นะครับ โอเคปะข้อที่1นี่หนุ่ยหน่อยและนิดที่จริงนี่พี่เนี่ยมีเพื่อนชื่อหนุ่ยหน่อยและนิดเลยเชื่อปะอยู่ห้องเดียวกันเรียนตั้งแต่ม.ต้นและหนุ่ยหน่อยและนิดนะครับ หนุ่ยหน่อยและนิดเนี่ยสอบวิชาคณิตศาสตร์ครับโดยนะครับโอกาสที่หนุ่ยหน่อยและนิดจะได้รับเกรด4แต่ละคนได้รับเกรด4มันไม่เท่ากันนะครับ 0.3 0.4 และ 0.2 โอเคปะพูดง่ายๆคือพี่ขอให้ไล่ทีเรียงตัวแล้วกันเนาะ คือหนุ่ยเนี่ยมีโอกาสจะได้เกรด4 0.3 นะครับหน่อยนะครับได้เกรด4 0.4 และก็นะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือนิดจะได้เกรด4เป็นเท่าไหร่นะ 0.2 ตามลำดับโอเคปะไฮไลท์แบบนี้แล้วกันเนาะเห็นภาพง่ายๆนะครับดังนั้นโอกาสที่ทั้ง3คนจะสอบได้ระดับ4อย่างน้อย1คน ทั้ง3คนนะสอบได้เกรด4ครับอย่างน้อย1คนทุกคน เกรด4เนาะอย่างน้อย1คนเป็นเท่าไหร่ ทีนี้มาเชื่อมโยงกันก่อน การที่เขาบอกว่า ทั้ง3คนได้ระดับ4อย่างน้อย1คนถ้าคิดอย่างน้อย1คนก็คือ1คน2คนแล้วก็ได้ทั้ง3คนซึ่งมันคิดหลายกรณีจริงไหมงั้นพี่จะคิดแบบนี้พี่คิดตรงข้ามครับโจทย์ต้องการนะครับความน่าจะเป็นอย่างน้อย1คนใช่ไหม อย่างน้อย1คนงั้นพี่ก็จับความน่าจะเป็นทั้งหมดก็คือ1ใช่ไหมครับลบออกความน่าจะเป็นที่ e 3คนนี้ไม่ได้4เลยโอเคปะจบปะ ไม่ได้เกรด4เลย จริงปะอย่างน้อย1คนคือเอา1ลบความน่าจะเป็นที่จะไม่ได้เกรด4เลย โอเคปะเก็ตกว่าปะเพราะว่าถ้าเกิดคิดตรงๆคือต้องมี1คนมีอย่างน้อย4มีอย่างน้อย1คนใช่ไหมก็มีได้1คนได้2คนได้3คนทั้ง3กรณี งั้นคิดแบบนี้เลยง่ายดีนะครับฉะนั้นเราต้องหาความน่าจะเป็นที่มันเป็นไง ที่มันจะไม่ได้เกรด4เลยนี่ โอเคปะอ่ะคิดทีละคนก่อนครับทีนี้หนุ่ยเนี่ย โอกาสที่มันได้4เป็น 0.3 จริงปะ ความน่าจะเป็น 0.3 ถ้างั้นโอกาสที่มันจะไม่ได้4เป็นเท่าไหร่ครับไม่ได้4ก็ต้องเหลือ 0.7 จริงปะ ก็1ลบออก 0.3 โอเคไหมครับต่อไปหน่อยบ้างทุกคนหน่อย เนี่ยนะครับมีโอกาสจะได้เกรด4เท่าไหร่นะ 0.4 งั้นโอกาสที่มันจะไม่ได้เท่าไหร่ครับ ไม่ได้ก็ต้องเป็น 0.6 โอเคปะต่อไปนิดทุกคนนิดเนี่ยโอกาสที่จะได้เป็นเท่าไหร่นะ 0.2 งั้นโอกาสที่มันจะไม่ได้ความน่าจะเป็นที่มันจะไม่ได้ก็เป็น 0.8 โอเคปะไม่งงนะไม่งงนะแล้วเขาต้องการอย่างน้อย1คนจริงไหมครับฉะนั้นจบแล้วนะครับงั้น เขาถามความน่าจะเป็นอย่างน้อย1คนอย่างน้อย1คนใช่ปะพี่ก็เอา1ครับลบออกความน่าจะเป็นที่หนุ่ยไม่ได้ คูณกับหน่อยไม่ได้ แล้วก็คูณกับนิดไม่ได้ทำไมต้องคูณ เพราะเป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดต่อกันไง จริงไหมมันเกิดยังไม่จบขั้นตอนใช่ไหมครับ เพราะถามเหตุการณ์ที่มันจะไม่ได้4ไม่ได้เกรด4เลยก็มีอยู่ 3 คนจริงไหม3 คนก็คูณกัน 3 ตัวนะครับ งั้นจบแล้วนะครับ ก็เป็นเท่าไหร่ครับ 1 ลบออก 0.336 ครับ งั้นความน่าจะเป็นที่จะได้เกรด4อย่างน้อย 1 คนคือ 0.664 นั่นเองจบแล้ว แบบนี้ โอเคไหม ไม่งงนะไม่งงนะครับ แบบนี้เนาะมันเป็น 3 คนไง 3 คนก็คูณกันทั้ง3อันเลยนะครับ3เหตุการณ์หรือว่า 3 ความน่าจะเป็นของแต่ละคนเลยนะครับ โอเคนะอันนี้คือข้อที่ 1 นะครับ อ่ะไปดูข้อที่2ว่างครับ ข้อที่ 2 เป็นมชปี 49 เป็นการใช้นะครับใช้ความรู้เรื่องเซตเข้าช่วยแล้วนะครับเขาบอกว่ากำหนดให้ A นะครับ B นะครับเป็นเหตุการณ์ใดๆ ในปริภูมิตัวอย่างหรือ sample space มันใช้ภาษาซะแบบโบราณเลยใช่ไหมปริภูมิตัวอย่างนะครับ โดยให้ความน่าจะเป็นที่เกิด A นะคือ PA นั่นเองนะ PA เป็น 0. เอ้ยเป็น1ส่วน2นะครับ แล้วก็นะครับ PB นะ PB เป็น3ส่วน5นะครับ แล้วก็ A union B เท่าไหร่ครับ PA union B คือ3ส่วน4ทุกคน นะครับเขาบอกว่าอะไรครับ จงหา ค่าของความน่าจะเป็นที่ไม่เกิดเหตุการณ์ A หรือไม่เกิดเหตุการณ์ B โอเคปะอ่ะทีนี้สิ่งที่โจทย์ถาม ก็คือตัวนี้นะครับตัวนี้ เนาะฉะนั้นตัวนี้นะครับถ้าเรามองจริง ๆ มันคืออะไรครับ เนาะความน่าจะเป็นที่จะเกิดเหตุการณ์ไม่เกิดเหตุการณ์ A เนาะหรือไม่เกิดเหตุการณ์ B มันก็คืออะไรครับ ตัวนี้ ดึง complement ออกก็คือ A และ B แล้วก็ complement จริงไหมเพราะเมื่อดึงมันออกแล้ว โอเคเนาะถ้างั้นสิ่งที่เราต้องการ นะครับ ถ้าเราอยากจะรู้ตัวนี้เราก็เอา 1 ลบอะไรออกครับ 1 ลบออก P A intersect B ก็จบจริงปะเออ ถ้าเรารู้ P A intersect B ก็จบเอาไปแทนค่าลบออกด้วย 1 โอเคไหมงั้นจากเงื่อนไขตรงนี้อีก 3 อันที่พี่ไฮไลท์สีม่วง สีส้มและสีเหลืองเราก็ได้เลยครับอาจารย์ เรารู้ว่านะครับ P A union B จริงไหมเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ P A นะครับ บวกกับ PB และก็ลบออกนะครับ A intersect B จริงไหมแทนค่าลงไปทุกคน3ส่วน4ครับ PA คือ1ส่วน2 PB คือ3ส่วน5ครับ ลบออก PA intersect B ทุกคน โอเคนะ อ่ะ น้องไม่คิดเลข พี่คิดเลขให้เลยนะครับ ฝากไปคิดต่อนะ เดี๋ยวคิดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ P intersect B จะได้7ส่วน20 ครับทุกคน7ส่วน20 นะ แล้วเดี๋ยวน้องเตรียมตัวเอาไปแทนได้เลยนะครับ อ่ะ เอาไปแทนได้เลยนะ ตัวนี้ เอาไปแทนตรงนี้ได้เลยครับ โอเคนะ อ่ะไปแทนค่าครับทุกคนมาแทนค่ากันนะครับฉะนั้น P นะครับ A นะครับ complement union เนาะ union กับ B complement ก็คือ 1 ลบออก7ส่วน20ครับงั้นคำตอบก็เลยตอบ13ส่วน20นั่นเองเป็นอันเสร็จสิ้นแล้วโอเคไหมไม่ยากนะครับแบบนี้นะสงสัยตรงไหนคอมเมนต์ไว้ข้างล่างหรือจะ inbox มาถามก็ได้ครับเต็มใจตอบมากๆเลยนะครับโอเคเนาะอ่ะทีนี้ข้อสุดท้ายท้ายสุดครับ มาแวว ยิงธนูอีกแล้วนะครับยิงธนูอีกแล้วนะครับชอบยันยิงธนูนะครับ เขาบอกอะไรครับความน่าจะเป็นที่ชายคนหนึ่งเนี่ย จะยิงไม่ใช่ยิงปืนไม่ใช่ยิงธนูอ่านผิดยิงปืนนะครับความน่าจะเป็นที่ชายคนหนึ่งนะครับยิงปืนถูกเป้าเป็น 0.1 ถูกนะถูกเป้า 0.1 แสดงว่าไม่ถูกเท่าไหร่เขียนนิดนึงถ้าถูก 0.1 งั้นไม่ถูกเท่าไหร่ครับ ก็เหลือ 0.9 จริงปะ ถ้าถูก 0.1 เนาะไม่ถูกก็ 0.9 นะครับถ้าเขายิงถูกเนี่ยจะได้รางวัลครับเป็นเงิน10 บาทโอ้โหเยอะมากนะถ้าถูกนะได้เงิน10 บาท แต่ถ้าเขายิงไม่ถูกล่ะ ถ้าไม่ถูกเขาจะต้องเสียเงิน5 บาทครับทุกคน ถ้าไม่ถูกเสียเงิน5 บาทโอเคไหมครับจงหาความน่าจะเป็นที่เขายิงทั้งหมด5ครั้งแล้วได้เงิน20 บาททุกคนยิง5ครั้งได้เงิน20ครับ โอเคปะยิง5ครั้งได้เงิน20โอเคไหมทีนี้มาไล่กรณีก่อนถ้าเกิดถูกเนี่ย นะครับถูกนะยิงถูกนะพี่เขียนดีๆดีกว่านะครับถ้ายิงถูก โอกาสเป็น 0.1 จริงไหมเมื่อกี้นี้นะครับและถ้าไม่ถูก ก็เหลือ 0.9 โอกาสที่จะไม่ถูกใช่ไหมครับถ้าถูกเนี่ยได้10 บาททุกคน เขาบอกมาถูกได้10 บาทแต่ถ้าไม่ถูกเสีย5 บาท โทษครับแล้วยิง5ครั้ง ยิงไป5ครั้งทุกคน ยิงไป5ครั้งครับ ยิง5ครั้ง ได้เงิน20แสดงว่าเราต้องมาหากันว่า ถูกกี่ครั้งไม่ถูกกี่ครั้งจริงไหม ยิง5ครั้งครับได้เงิน20พี่เขียนลายมือพี่ทำไมมันวันนี้มันค่อนข้างจะเละว่าพี่อยากเขียนดีๆอ่ะอยากให้น้องทุกคนอ่านแบบสวยๆอ่ะ <laughs> พี่ขอเขียนใหม่อีกทีนะขอโทษทีครับยิง5ครั้งเนาะ ได้เงิน20ได้ เงิน20 บาท ดูซิว่าต้องยิงถูกกี่ครั้งไม่ถูกกี่ครั้ง ดูให้ดีนะ ถูกได้เงิน10โอเคปะถ้าเกิดไม่ถูกเสียเงิน5ฉะนั้นเราลองแบบนี้ได้ไหม ถูก10สมมติถูกสัก3ก็เป็น30ไม่ถูก2ได้ไหมไม่ถูก2ก็ลบ5ลบ5ก็เหลือ20ได้โอเคปะถ้าอย่างนั้น เราต้องยิงถูก3ครั้งแล้วก็ไม่ถูก 2 ครั้งจริงไหม เพราะถูก 3 ครั้งได้เงิน 30 พอไม่ถูก 2 ครั้งลบไป 5 กับ 5 ก็ลบไป 10 เหลือ 20 บาท เป๊ะ โอเคป่ะ งั้นเราต้องยิงไม่ถูกเท่าไหร่ครับ ไม่ถูก 3 แล้วเอ้ยยิงถูก 3 แล้วก็ไม่ถูก 2 นั่นเอง โอเคป่ะ งั้นหาความน่าจะเป็นนะครับ แน่นอนว่าเราไม่รู้ว่าเราจะถูกครั้งไหนบ้างจริงไหม สูตรคืออะไรนะ จำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดถูกไหมครับ เลือกคือจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วก็อะไรครับ n n เลือก k อ่ะ k k คืออะไร k คือเหตุการณ์ที่เราสนใจ โอเคป่ะเหตุการณ์ที่เราต้องการ แล้วก็เอาไปคูณความน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เราต้องการยกกำลัง k จริงไหมครับ แล้วก็เหตุการณ์ที่เราไม่ต้องการยกกำลัง n ลบ k โอเคไหมสูตรนี้อ่ะทวนอีกครั้งหนึ่งเผื่อน้องบางคนลืม นี่ใช่ไหม n เลือก k p คือความน่าจะเป็นที่เราต้องการยกกำลัง k แล้วก็คูณกับ q q คือความน่าจะเป็นที่เราไม่ต้องการหรือเราทำไม่สำเร็จยกกำลัง n ลบ k โอเคป่ะ อันนี้อีนี่เหมือนกันเลยจริงไหม ฉะนั้นทุกคนฉะนั้น มีทั้งหมดกี่ครั้งเนี่ยทดลอง 5 ครั้งทุกคน 5 ครั้ง 5 ครั้งเราต้องการถูกเท่าไหร่ถูก 3 โอเคป่ะถูก 3 โอเคถูก 3 เนาะ ซึ่งเราไม่รู้ไงเราต้องเลือกมาเราไม่รู้ว่าแต่ละครั้งน่ะครั้งไหนถูกครั้งไหนไม่ถูกมันสลับกันเราเลยต้อง 5 เลือก 3 โอเคไหมถูก 3 ถูกคือ 0.1 เนาะความน่าจะเป็น 0.1 ยกกำลัง 3 ครับไม่ถูกก็คือ 0.9 ยกกำลัง 2 เนาะ โอเคปะเดี๋ยวน้องไปคิดเลขต่อนะฝากเป็นการบ้านคิดเลขต่อนะครับเดี๋ยวคิดเลขแล้วจะได้ 0.0081 ทุกคนจบ เสร็จสิ้นโอเคปะแบบนี้นะครับลองไปฝึกทำกันนะครับถ้าใครสงสัยตรงไหนนะครับไม่เข้าใจตรงไหนหรือยังไม่เคลียร์นะครับก็ inbox ข้างล่างinbox ที่แชทพี่แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยครับทั้งใน YouTube และใน Facebook นะครับสำหรับใครครับเห็นว่าคลิปนี้มันดีและมีประโยชน์ครับฝากแชร์ครับแบ่งปันสิ่งดีให้กับเพื่อนๆและคนที่น้องรักด้วยเนาะถ้าน้องยิ่งแชร์ไปบางทีน้องเพื่อนน้องในเฟซหรือว่าคนที่อยู่ในเฟซที่เป็น friend กันเนี่ยอาจจะผ่านมาแล้วอยากต้องการจะรู้เรื่องนี้พอดีเลยพอน้องแชร์ไปปุ๊บเหมือนกับว่าน้องได้ช่วยเขาโดยตรงเลยนะครับฉะนั้นความรู้ยิ่งแบ่งยิ่งเพิ่มไม่มีวันลดครับน้องยิ่งให้น้องยิ่งได้แน่นอนงั้นถ้ามันดีเห็นว่าน้องมันเห็นว่าเนื้อหาที่พี่เนี่ยมันโอเคนะครับมันเข้าใจมันหรือมันยังไงฝากไลค์และแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแล้วเจอพี่ใหม่พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้เราจะมาลุยทฤษฎีบททวินามกันนะครับเป็นหัวข้อสุดท้ายของความน่าจะเป็นแล้วนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนที่ดูไลฟ์และดูวิดีโอของพี่ด้วยนะครับ รักษาสุขภาพด้วยใกล้เปิดเทอมแล้วนะครับขอให้เปิดเทอมมาใหม่เนี่ยเป็นเทอมที่ดีที่สุดของน้องๆนะครับโอเคเนาะ bye bye ทุกคน bye bye ลาไปก่อนแล้ว bye bye ครับเจอกันพรุ่งนี้ bye bye ครับจุ๊บจุ๊บ